นี่เจ้า ปัดไม้แหมก้ามเจ้า หัวไฟช็อตนะคะ ดึงปลั๊กออกละ กลัวมันโดนน้ำแล้วไฟช็อตเจ้าต้องปั้นไม้อีกทีหนึ่งนะคะ แต่กี้สายดำหมด <laughs> แต่กี้สายดำมันหมดเจ้า ตอนนี้มาปั้นใหม่นะคะ ให้แน่นหนาค่ะ นี่ หันช่างปะเนี่ยเขาก็เนี่ยตัวอันนะ ใจเมียช่างไฟนะคะผัวไม่ได้เป็นช่างไฟค่ะ แต่ก็เนี่ยได้ค่ะ นี่ถ้าคุณสาอยู่ไม่ได้ทำเลยนะคะ คุณสาติ คุณสาจะติขนาดแล้วคุณสากับบ่เนี่ยตัว แต่นี่อยู่ที่นี่ค่ะ ต้องทำเองนะคะ อืม โอ้ ปอเจ้าปอ ปั้นข้างนี้เห็นกำ เหนียวขนาดเลยอะ